ที่ทราบกันดีนะฮะเมื่อวานนี้เราได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับทาง ประธานาธิบดีนะครับรัสเซียคุณปูตินนะฮะมีการเดินทางไปเยือนประเทศเกาหลีเหนือในครั้งแรกในรอบ 24 ปีครับวันนี้ก็มี feedback มาจากทางเกาหลีใต้ครับแต่ว่ามีการเตรียมพิจารณานะฮะห้ามขายอาวุธขออภัยครับห้ามขายอาวุธให้กับทางยูเครนนะครับโดยเกาหลีใต้ฮะเตรียมพิจารณานะครับเรื่องบทบาทใหม่นะครับในการห้ามขายสินค้าประเภทอาวุธให้กับยูเครนโดยตรงครับหลังจากที่เห็นว่าทางเกาหลีเหนือและรัสเซียเองได้ลงนามข้อตกลงทางกลาโหมร่วมกันครับโดยอย่างที่ทราบนะครับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการตั้งเป้าจะเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอาวุธอันดับต้นๆของโลกครับโดยมีการลงนามข้อตกลงมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อขายรถถังและปืนให้กับประเทศต่างๆในยุโรปนะครับรวมถึงโปแลนด์ที่เป็นพันธมิตรของกรุงเคียฟแต่เนื่องด้วยรัฐบาลกรุงโซลเนี่ยมีนโยบายห้ามขายอาวุธในพื้นที่ขัดแย้งที่ยังคงดำเนินอยู่ทำให้การพบปะกันระหว่างประธานาธิบดีนะครับวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียที่ได้เดินทางเยือนกรุงเปียงยางและเข้าพบกับประธานาธิบดีครับคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือซึ่งทั้งสองได้มีการลงนามในข้อตกลงด้านกลาโหมร่วมกันรวมทั้งการให้คำมั่นสัญญาครับที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันทางการทหารในทันทีหากประเทศเผชิญกับการรุกรานด้วยอาวุธนะครับจากข้อตกลงดังกล่าวครับส่งผลให้ทางเกาหลีใต้เองได้วางแผนที่จะมีการพิจารณาประเด็นการสนับสนุนอาวุธแก่ยูเครนอีกครั้งท่ามกลางการเรียกร้องจากสหรัฐที่สนับสนุนอาวุธให้กับทางยูเครนโดยมีการรายงานนะครับว่ารัฐบาลกรุงโซลได้ออกมาแสดงความกังวลต่อข้อตกลงของมอสโกและเปียงยางพร้อมระบุนะครับว่าความร่วมมือที่ช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถทางการทหารทั้งในทางตรงและทางอ้อมถือเป็นการละเมิดมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติครับและสนับสนุนเกาหลีเหนือและการขออภัยครับและการสนับสนุนเกาหลีเหนือโดยรัสเซียเนี่ยย่อมส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์เกาหลีใต้และรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับอย่างไรก็ตามฮะนักวิชาการชาวเกาหลีใต้ได้ออกมาแสดงความเห็นหลากหลายครับโดยระบุว่าหากรัฐบาลกรุงโซลเนี่ยมีการทำการขายอาวุธนะครับให้กับยูเครนอาจจะมีผลกระทบในอนาคตต่อความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีใต้และรัสเซียได้อีกด้วยครับผมนี่คือเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่ยังมีความขัดแย้งมากกันอยู่นะฮะ